ชาวปากเกร็ดกังวลหลังระดับน้ำเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นายกพร้อมคณะเตรียมสำรวจสร้างแนวกั้นน้ำรอบเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี สถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำป่าสักมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาจจะมีการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็จะส่งผลกระทบให้มีปริมาณน้ำผ่านที่อำเภอบางไทรมากขึ้นด้วย โดยมวลน้ำจะไหลผ่านจังหวัดปทุมธานีนนทบุรีก่อนที่จะเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนื่องจากระดับน้ำจะมีน้ำทะเลหนุนสูงด้วยในแต่ละวัน จากการลงพื้นที่บริเวณใต้สะพานนนทบุรีพบว่าปริมาณน้ำสูงขึ้นท่วมถนนสาย 307 ช่วงใต้สะพานนนทบุรีหรือว่าสะพานนวลฉวีมีระดับน้ำสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตร รถขนาดเล็กไม่สามารถผ่านได้ เจ้าหน้าที่ได้มีการนำแผงเหล็กมากั้นและประกาศว่ามีน้ำท่วมห้ามผ่าน ส่วนบ้านเรือนประชาชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาในบริเวณดังกล่าวมีน้ำท่วมถึงพื้นบ้านแล้วบางหลัง ทั้งนี้มีรายงานว่าในวันนี้วันที่ 30 กันยายน 2564 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะมีกำหนดการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามสถานการณ์น้ำจังหวัดนนทบุรีและการก่อสร้างแนวกำแพงป้องกันน้ำท่วมรอบเกาะเกร็ดอย่างเป็นทางการ